เอ้ยได้มาอยู่ฝั่งน้ำเงินเฉยเลย
No, no, no.
ลักลอบลักลอบ ลักลอบฆ่าทีมสีน้ำเงินลักลอบฆ่าทีมสีน้ำเงินโอ้โหวิธีนี้มันโกงจริงๆเรียบร้อยฮะผมปลายนี่มันออกไปแล้วฮ่าฮ่าข้าคือกบฏฮ่าฮ่าฮ่าวู้ฮู้ สวัสดีครับกลับเข้าสู่ช่อง KAZZIER กันอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Cruise Story นั่นเองนะครับผมหรือพูดง่ายๆว่าเป็นเนื้อเรื่องของเรือสำราญลำหนึ่งนะครับผม โดยก่อนที่ผมจะเข้าไปพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปเล่นในตัวเกมนะครับผมขอบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนและท่านผู้ชมทุกคนจริงๆเลยนะครับที่ทำให้การทำ YouTube ของผมภายใน1เดือนเนี่ยมียอดซับทะลุ100คนภายในเดือนเดียวแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากจริงๆเลยนะครับโอเคไม่พูดมากครับเดี๋ยวเราไปสนุกกับตัวเกมกันเลยดีกว่าฮะ โดยนี่นะครับพอเริ่มเกมมาเนี่ยเราจะอยู่เหมือนพูลปาร์ตี้เล็กๆนะครับบนเรือสำราญนะฮะแล้วก็มีปาร์ตี้แสงสีเสียงแบบคนเยอะมากๆเลยนะฮะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อนมาปาร์ตี้กันเร็วนี่ลงมาสระว่ายน้ำกันดีกว่าโอ้ยมีเงินอยู่ใต้น้ำด้วยเก็บเงิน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 ดีกว่า ฟึบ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 โอเคเก็บมาแล้ว ยังไงต่อ อ๋อคือคนที่มีชื่อว่าแจ็คตามข้อความข้างล่างเนี่ยครับเขาจะเป็นผู้คุมปาร์ตี้นี้นั่นเองนะครับผม โอเค แล้วไงต่อฮะกัปตันแจ็ค อ๋อโอเคเขาให้เราสำรวจเรือสำราญลำนี้นะครับแล้วก็ให้หาทุกซอกทุกมุมเลยนะครับโอเคเรามาสำรวจกันเลยดีกว่าเพื่อน แล้วข้างหลังนี้มันคืออะไรเนี่ยโอ้มีเงินด้วยมีเงินด้วยเก็บชืบ เก็บมาแล้วโอ้มีสไลเดอร์สไลเดอร์ขึ้นสไลเดอร์ดีกว่า
Okay.
ว้าวมีเงินเต็มไปหมดเลย วู้ฮู้สไลด์ไปฮะ ฟู ดึงลงสระน้ำไปเลย โอ้ผมว่าตัวเกมเนี่ยทำภาพมาได้สวยมากเลยนะ จำเจ๋งมากกัปตันแจ็คเจ๋งมากกัปตัน เต้นกันดีกว่าปั๊บอ๋อเฮ้เฮ้ยโย โอเคเรามาสำรวจกันดีกว่าครับมีเวลาสำรวจอีกสักพักนึงเลย โอเคเราเดินเข้าไปในตัวเรือมั่งดีกว่าเราอยู่ข้างนอกเรือมามากพอแล้วอุ้ยมีหมา หมาเห่าได้ไหมเนี่ยอู้เห่าได้เห่าได้เห่าได้ แล้วก็มีเหมือนห้องอาหารนะครับ แล้วก็มีห้องแล้วก็มีห้องของกัปตันเหรอ โอเคลงไปข้างล่างวู้มีเงินเต็มไปหมดเลย ปึ๊บเก็บเงินเก็บเงิน หูห้องสวยอะห้องสวยมากเลยมีเตียง2ชั้นด้วย ว้าว เก็บเงินดีกว่าเก็บเงิน หิวเงินหิวเงิน อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนะครับ ชั้นนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า โอเค เหมือนจะเป็นห้องพักผ่อนนะครับ ห้องนี้ แบบว่าเป็นชั้นที่แบบว่าให้คนมาช้อปปิ้งมาอ่านหนังสือซื้อเสื้อผ้าอะไรประมาณนั้น ว้าว มีตู้เกมครับทุกคน มีแบบร้านเกมด้วย แล้วเข้าไปได้ไหมอะเข้าไปไม่ได้เหรอ โห เป็นแบบร้านเกมแบบ arcade เกมเลยนะครับ สวยมากสวยมาก มีชั้นต่อไปไหมเนี่ย หรือว่าสุดแค่ชั้นนี้ น่าจะสุดแค่ชั้นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาตะลุยเก็บเงินดีกว่า ไม่เหลือแค่5วิ3 2 1โอเค ย้ายไปข้างบนกันดีกว่าครับ ไป โอเค ตอนนี้คนก็มารวมตัวกันที่สระน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันว่ากัปตันแจ็คจะให้ทำอะไรต่อดีกว่า ว่าไงกัปตัน สนุกครับ เขาถามว่าเราสนุกกับการสำรวจเรือไหมครับ โอเค อ๋อ กัปตันจะให้เราเล่นเกมนั่นเองนะครับ Pay attention to the rules นั่นก็คือว่าให้เราทำตามกฎที่ของตัวแจ็คตั้งไว้นะครับ ก็คือเขาบอกว่า ประมาณว่าแบบเราจะให้เราหาสิ่งของที่ซ่อนไว้บนเรือนะครับ แล้วก็เอาไปให้แจ็คคนนี้นั่นเองนะฮะ หาอะไรอะแจ็ค โอ้โห มีคนแบบเตรียมรอเยอะมากเลย มา ใครที่หาเจอจะได้เป็นรางวัลนะครับ ตามมุมขวาล่างนี่เลยนะครับ พร้อมหรือยัง ให้เอาของ ให้เอาส้อมมาให้ฉัน โอเค
Okay.
หาส้อมครับ ส้อมน่าจะอยู่ตรง น่าจะร้านอาหารนะครับ นี่ โอ้นี่ไงเจอส้อมแล้วเจอส้อมแล้ว ฟึบหยิบมา นี่เราถือส้อมไปหาแจ็คเลย no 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 อย่าตามมา no อย่าเจ๊เจ๊เจ๊กัปตันนี่เป็นของผม ส้อมนี้ให้กัปตัน เอ้า เราเจอก่อนอะ อะไรวะเนี่ยทำไมไอ้ฟลอสตี้มันได้ไป โอ้โห อุตส่าห์วิ่งถึงกัปตันคนแรกจะแท้ป๊าดโถเอ้ย โอเค โอเค ตาแรกให้ฟลอสตี้ไปนะฮะ เรามาตาต่อรอตาต่อไปกันดีกว่า โอเค ของอีกอันนึงจะเป็นอะไร อันที่สอง กระดาษทิชชู่ในห้องน้ำ แล้วกระดาษทิชชู่ในห้องน้ำอยู่ไหนวะ ต้องหาห้องน้ำดิเพื่อนใช่ไหม ลงไปข้างล่างฮะ ลงไปชั้นสองดีกว่า หมดเดี๋ยวเจอห้องน้ำซ้ายขวา ขวานี่มีไหม ลองไปดูทางขวาก่อน ขวาไม่มี ห้องนี้มีไหม ลงไปชั้นสามได้ไหม โอเค ลงมาข้างล่างฮะ ห้องน้ำอยู่ไหนอะหรือจะอยู่ชั้นสอง อยู่ชั้นสองแน่เลย ไม่ได้ เราต้องเป็นที่หนึ่ง ห้องน้ำ ไม่ ไม่ ไอ้ฟลอสตี้อีกแล้ว ไม่ อีฟลอส โอ้โห มากันเป็นขบวนจะเลอะละ ทิชชู่ ทิชชู่ ป้าถือส้อมบวกทิชชู่ เอาส้อมแทงทิชชู่หรือไงวะเนี่ย ไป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 ไอ้ฟลอสตี้ แกอย่าแซงฉันนะ โอ้โห สองตามาแล้ว ฟลอสตี้เอาชนะผมไปได้อีกแล้วครับ เฮ้ย ตาที่สามผมต้องไม่พลาดละ ไม่ได้การละ โอ๊ยไม่ใช่ฟลอสตี้แต่เป็นอลิสเชงเฉออลิสเชงเฉอนะฮะเป็นคนหาได้ มามีตาที่3ไหมอะแจ็คโอเค นี่ครับเป็น item สุดท้ายที่แจ็คจะให้เราหานะ Bring me อ่ะ Golden Ticket ตั๋วทองครับตั๋วสีทอง มาตอนนี้เรามีส้อมคู่ใจกับทิชชู่คู่กายแล้วนะฮะต่อไปเราเป็นตั๋วทองครับผม ลงมาลงมา เฮ้ยเฮ้ยต้องอยู่ตรง arcade แน่ๆเลยเพื่อนๆผมขอเดานะ เฮ้ยไปผิดทางอีฟลอสตี้อย่าเกอย่านะ ไปตรง arcade ตรง arcade ตรง arcade ตั๋วทองนั่นไงตั๋วทอง อย่าตั๋วทองเป็นของฉันตั๋วทองหยิบไม่ขึ้นหยิบไม่ขึ้นแล้วตั๋วทองอยู่ไหนโอ้โห คิดดูนะครับเพื่อนผมเอาส้อมเนี่ยเสียบทั้งทิชชู่แล้วก็ตั๋วทองกันเลยนะฮะทำให้เนี่ยแบบกินเข้าไปเลยไหมกินทิชชู่กับตั๋วทองเนี่ยฮะ โอ้โหปะโถเอ้ย ไปไปเฮ้ยนี่ไงฟลอสตี้อยู่ข้างหน้าเราต้องไวกว่าฟลอสตี้ให้ได้ฟลอสตี้ หยุดหยุดจงหยุดเฮ้ยเฮ้ยฟลอสตี้ฟลอสตี้เดินกลับหลังไปเราต้องเป็นที่หนึ่ง
ปัง
เฮ้ยนี่ไงแจ็คแจ็คผมเอาของมาให้แล้วแจ็ค ยังไงอะแจ็ค เราได้หรือเปล่า นี่ครับผมทำสำเร็จแล้วผมเป็นคนหาเจออันสุดท้ายเลยนะฮะเป็นไงก็เก่งอยู่เอ้ยไม่โม้ดีกว่าเดี๋ยวโดนคนดูด่านะขอโทษครับ โอเค ยังไงต่อแจ็คเกมแจ็คนี่สนุกอยู่นะเกมแจ็คสนุกอยู่ ยังไงครับยังไง มาเปลี่ยนเกมกันดีกว่าได้แจ็คมาเลย ยังไงต่อแจ็คณเวลานี้เราจะเล่น dodgeball วู้แจ็ค คุณสร้างเกมได้น่าสนใจมาก ก็คือเกม dodgeball เนี่ยจะแบ่งเป็น2ทีมนะครับ น่าจะฝั่งน้ำเงินนี่ฝั่งน้ำเงินแล้วก็ฝั่งแดงเหมือนที่เห็นนี่เลยนะครับสองฝั่งอย่างนี้ โอเค ฝั่งแดงจะอยู่ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งน้ำเงินจะอยู่ฝั่งซ้ายเราจะแบ่งทีมเป็นสองข้างของสระว่ายน้ำนะครับ โอเคใครชนะจะได้15 Cruise Bucks นะครับหรือว่าเหมือนเป็นรางวัลของตัวเกมนะครับผม โอเคมาผมอยู่ฝั่งแดงอ่ะ มาเลยมาเลยยังไงต่อพร้อมหรือยัง ผมพร้อมตั้งแต่เกิดแล้วแจ็ค เฮ้ย โอ้ยโอ้ย ยังไงเฮ้ยอย่า ประมาณกฎของมัน dodgeball ก็น่าจะแบบว่าเราห้ามโดนลูกบอลที่ฝั่งตรงข้ามปามานะครับนี่ถ้าเกิดโดนอย่างผมก็จะออกมานะ ใช่ไหมหรือเปล่าน่าจะใช่แหละ นี่เห็นไหมผมเข้าไปไม่ได้แล้วเพราะว่าผมโดนลูกบอลที่ฝั่งนู้นโยนมานะครับ ไม่รู้จะได้เข้าไปอีกเมื่อไหร่ อยากเข้าไปอ่ะแจ็คแจ็คใจร้ายจังอะแจ็ค แจ็ค ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราเล่นสไลเดอร์ดีกว่า ไหนๆก็เล่น dodgeball ไม่ผ่านแล้วผมขอโทษนะครับ เราไปลงกลางสระเลยดีกว่า ตึ๊บ เอ้ยดังมาอยู่ฝั่งน้ำเงินเฉยเลย ลักลอบลักลอบ ลักลอบฆ่าทีมสีน้ำเงินลักลอบฆ่าทีมสีน้ำเงินโอ้โหวิธีนี้มันโกงจริงๆเรียบร้อยฮะผมปลายนี่มันออกไปแล้วฮ่าฮ่าข้าคือกบฏฮ่าฮ่าฮ่าวู้ฮู้กบฏ เป็นไงเพื่อนๆทีมสีแดงแต่ลงมาทีมสีน้ำเงินแล้วมากำจัดทีมสีน้ำเงินเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆเทคนิคนี้